ท่านประธานสภาพันธ์ SME ท่านผู้บริหารอมรินทร์ทีวี วิทยากรผู้ทรงเกียรติทุกท่าน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ พี่น้อง SME พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นเกียรติครับที่ได้มาเปิดงานที่มีความสำคัญ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของทิศทางในมิติของต่างๆ ในเรื่องของ SME ว่าเรามองอย่างไรในภาครัฐที่ควรจะเป็นภาคที่สนับสนุนบทบาทของเราคืออะไร และเรามองเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าวันนี้เป็นอย่างที่ในในวิดีทัศน์แล้วก็ทั้งท่านพิธีกรได้นำเรียนในเบื้องต้น เราอยู่ในภาวะที่มีความท้าทายสูงนะครับ ทุกท่านทราบ ทุกท่านเห็น ทุกท่านสัมผัสได้นะครับว่าเรามีปัจจัยจากภายนอกเข้ามานะครับ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของปัจจัยทางนโยบายทางการค้าของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ถามว่าเป็นประเด็นที่เราต้องกังวลใจหรือไม่คำตอบคือใช่นะครับ เราต้องให้ความสำคัญเราตระหนักนะครับ แต่เราต้องไม่ตระหนกนะครับ วิธีการมองของภาคของ SME นะครับ เราคงไม่มองตัวเองเป็น SME เพื่อที่จะค้าขายในประเทศ เพื่อที่จะ ไม่ต้องมีผลกระทบอะไรต่อระบบเศรษฐกิจโลก โลกจะเกิดอะไรขึ้นต่างๆ SME ไม่เกี่ยวข้อง เราคงมองอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ภาพของนโยบายทางการค้า ภาพของการส่งออก สิ่งที่เกิดขึ้นทางตรงแน่นอนมันเกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับ การส่งออกก็จะส่งออกได้น้อยลง แล้วก็จะ มีความต้อง diversify มากขึ้น หรือการกระจายความเสี่ยงมากขึ้น อันนั้นคือภาพทางตรง แต่สิ่งที่จะกระทบต่อ SME แล้วก็ผู้ผลิตในประเทศ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าตัวเศรษฐกิจโลกก็จะเจริญเติบโตด้วยอัตราที่ต่ำลง นั่นหมายถึงว่ากำลังซื้อของโลกก็จะต่ำลงนะครับ การส่งออกก็จะส่งได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ก็จะเกิดขึ้นเป็นเป็นเรื่องของกำลังซื้อต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย อีกมิติหนึ่งที่เป็นการส่งผลกระทบแล้วเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญมาก เรายังไม่ได้พูดถึงมาก แต่ผมเห็นว่าตรงนี้สำคัญนะครับ นั่นคือเรื่องของการ ความไม่แน่นอน ส่งผลต่อเรื่องของการชะลอการลงทุน ในมิติต่างๆ ทั้งที่เป็นต่างชาติเข้ามาลงทุน และผู้ประกอบการไทยที่จะเริ่มลงทุน ความไม่แน่นอนทำให้ทุกคนอยู่ในภาวะ wait and see รอฝุ่นตลบก่อน ซึ่งตรงนี้ผมให้ความสำคัญนะครับ ยิ่งฝุ่นตลบนานเท่าไหร่ ภาวะ wait and see มันก็จะเกิดขึ้นนานเท่านั้น และภาวะ wait and see นั้นเป็นภาวะที่ ไม่พึงประสงค์นะครับ แล้วก็จะทำให้เรื่องของการลงทุนเรื่องของ ภาวะต่างๆของเราเนี่ยเกิดการชะลอตัวมากยิ่งขึ้น เรื่องของกำลังซื้อ ก็เป็นประเด็นนะครับ เมื่อธุรกิจไม่ลงทุนไม่เกิดการจ้างงานก็จะส่งผลต่อเรื่องของกำลังซื้อ ซึ่งก็ทำให้กำลังซื้อนั้นลดลงกำลังซื้อลดลงส่งผลกระทบโดยตรงต่อพวกท่านที่เป็น SME ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นอยาก เราไม่ควรจะมองว่าเรื่องต่างๆ เหล่านี้มันเป็นปัญหาเป็นปัญหาภายนอก เป็นการส่งออกภายนอกแล้วไม่ส่งผลต่อกระทบต่อ SME ไทยนะครับ บางท่านเป็น SME ไทยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการส่งออกเลย แล้วดูแต่เรื่อง การค้าขายในประเทศ แล้วมองว่าตัวเองไม่กระทบ ผมว่าตรงนั้นไม่ใช่นะครับ เราทุกคนได้รับผลกระทบอันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ เพราะฉะนั้น รัฐบาลในฐานะที่เป็นภาคส่วนที่เป็นกลไกสำคัญเราตระหนักนะครับ ต่อเรื่องต่างๆเหล่านี้ แล้วเราก็กำลังอยู่ในช่วง มีมาตรการอะไรออกมา เพื่อที่จะ รองรับภาวะต่างๆ เหล่านี้ให้ได้ให้ได้ดีที่สุดนะครับ ผมเล่านิดนึง ผมเพิ่งไปประชุม ที่วอชิงตันดีซีมานะครับ ไปประชุม ร่วมระหว่าง World Bank กับ IMF นะครับ ก็ได้มีการประชุมวงประชุมจริงๆมันมีวงประชุมหลายๆวงนะครับ และมีวงประชุมย่อยวงหนึ่ง ซึ่งเป็นการประชุมระหว่าง เอ็ม ดี ของ IMF นะครับ กับทางรัฐมนตรีคลังของอาเซียนนะครับ ก็ได้มีการหารือกันในรายละเอียดในมิติต่างๆ ว่าเป็นในปัญหาต่างๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะมีข้อสรุปอย่างไรนะครับ ข้อสรุปในภาพกว้าง สิ่งที่ควรจะทำในภาคของอาเซียน อาเซียนควรจะร่วมมือกันในการทำอะไรนะครับ ได้ข้อสรุปมาสี่อย่างนะครับ อันที่หนึ่งคือเรื่องของ ควรจะมีการซื้อขาย ใน และการส่งออกกันและการซื้อขายร่วมกันในในของอาเซียนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า intra-regional in trade in ASEAN นะครับ ก็จะเป็นการที่เราต้องส่งเสริมให้มีการค้าการขาย มากยิ่งขึ้นในภูมิภาคนี้นะครับ ประเด็นที่สองซึ่ง ควรจะต้องทำ นั่นคือเรื่องของการกระจายความเสี่ยงการส่งออก ตรงนี้สำคัญนะครับ ประเทศไหนที่มีการส่งออกที่กระจุกตัวมาก อันนั้นเป็นอันตราย ประเทศไหนที่มีการส่งออกที่สามารถกระจายความเสี่ยงได้ดี คนนั้นก็จะได้เปรียบนะครับ ประเด็นที่สาม เรื่องของการเชื่อมโยงตลาดทุนนะครับ มีความสำคัญและมีความจำเป็นนะครับ ที่ตลาดทุนมันต้องไม่ไม่แยกตัวกัน ตลาดทุนต้องมีความเชื่อมโยงต่อกันนะครับ ประเด็นที่สี่ที่เป็นข้อสรุปประเด็นสุดท้าย ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับ นั่นคือการเพิ่ม domestic demand หรือเพิ่มกำลังซื้อในประเทศทำให้เศรษฐกิจในประเทศของแต่ละประเทศนั้นแข็งแกร่งและสามารถเติบโตได้ด้วยตนเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเรื่องของ domestic demand นั้นเป็นความจำเป็น และเป็นสิ่งที่รัฐบาลตระหนักนะครับ นั่นคือ สี่ ข้อที่ได้จากการประชุม วงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวงที่สำคัญเอา IMF มานั่งกับรัฐมนตรีคลังของอาเซียนมานั่งนะครับ ในภาพที่เราควรจะทำงานร่วมกัน ในภาพของเมื่อกี้พูดถึงภาพของอาเซียน จะใช้เวลาสักครู่ในการที่จะพูดถึงภาพของประเทศไทย นะครับ ในส่วนของภาพของประเทศไทย สิ่งที่เราต้องมาดูว่าอ่ะเมื่อมีปัจจัยภายนอกเข้ามา ปัจจัยทางความเข้มแข็งและภาวะที่เราจะรับมือกับมันได้เนี่ย เรามีเครื่องมือที่แข็งแกร่งขนาดไหน วิธีการมองเราจะเราก็ไปมองที่ภาคของการเงินและภาคของการคลังนะครับ ว่าเรามีสเปซเพียงพอขนาดไหนในการรับมือนะครับ ในส่วนของภาคของการคลังนะครับ ผมพูดเสมอว่าตัวหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของเราเนี่ย ถ้ามองอย่างไม่อคติ มองอย่างเป็นกลาง ไม่ได้น่าไม่ได้น่ากังวลเท่ากับหนี้ครัวเรือน นะครับ เวลาเราเวลาเราเปรียบเทียบเราดูสองมิติหนี้ครัวเรือนกับหนี้สาธารณะ เสาไหนที่จะมีเสาไหนที่จะเป็นปัญหามากกว่ากันคำตอบคือหนี้ครัวเรือนนะครับ เสาของหนี้สาธารณะยังอยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลสามารถบริหารจัดการได้ และในอีกหนึ่งอันที่สำคัญที่ไม่ค่อยได้พูดกันนะครับหนี้สาธารณะของประเทศไทยในตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี นะครับ แต่ถ้า ไปดูหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ในนิยามของ IMF แล้วเนี่ย เราอยู่แค่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เพราะฉะนั้นช่องว่างทางการคลังในการรองรับ ภาวะต่างๆเนี่ย เราอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถดำเนินการได้ เรามีกระสุนเพียงพอทางการคลังที่เราจะสามารถดำเนินการได้นะครับ ภาคการคลังจะทำอะไร แน่นอนการกระตุ้นเศรษฐกิจมีความจำเป็น แล้วเมื่อครู่ที่ผมได้พูดถึงว่าข้อสรุปจากวง IMF ก็คือต้องทำให้ domestic demand ของเราแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเรื่องของกำลังซื้อ การกระตุ้นเรื่องของภาคทางการคลังนั้น มีความสำคัญนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ นอกเหนือจากการกระตุ้นการภาคบริโภค ที่รัฐบาลมี ได้กันงบไว้ หนึ่งแสน ปัจจุบันอยู่เหลืออยู่อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับ ในเรื่องของการกระตุ้นภาคบริโภค ก็ต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ และเราไม่ได้ทำมานานแล้ว นั่นคือเรื่องของการลงทุนของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เราขาดสิ่งนี้มานานนะครับโครงสร้างพื้นฐานมองมองภาพภาพเร็วๆว่ามันเกี่ยวกับทุนขนาดใหญ่ในการที่จะก่อสร้างขนาดใหญ่ไม่ใช่นะครับโครงสร้างพื้นฐานการสร้างอะไรมาแต่ละชิ้นเนี่ยมี supply chain ที่กว้างลงไปถึง SME ลงไปถึงการซื้อวัสดุก่อสร้างลงไปถึงการจ้างงานจำนวนมหาศาลนะครับแล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้รัฐบาลกำลังหาอยู่ในช่วงที่ ดูความสมดุลและดูว่าช่องว่างทางการคลังในลักษณะแบบนี้เราจะใช้ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในส่วนของนโยบายทางการเงิน เมื่อกี้บอกช่องว่างทางการคลังของเราเหลือ มีกระสุนเพียงพอที่จะเอาไว้ต่อสู้ ช่องว่างทางการเงินของเราก็เช่นกันครับ เมื่อดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายดูเรื่องของมาตรการทางการเงินแล้วเราก็ยังมีช่องว่างในการที่จะเป็นกระสุนทางการเงินที่จะเข้าไปช่วย ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมองในที่ทั้งมิติของทางการเงินและในมองในมิติของทางการคลัง แน่นอนเราเจอภาวะที่มีความเสี่ยงแต่ เรามีกระสุนเพียงพอเรามีเครื่องมือเพียงพอที่จะเข้าไปดูแลให้ถูกต้องและตรงและ timely and effective นะครับ ในเวลาที่เหมาะสมและก็มีประสิทธิภาพสูงสุด ในส่วนของมาตรการทางการเงินนะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายผมคงไม่ก้าวล่วงธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ในส่วนของมาตรการทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับธนาคารที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังที่เกี่ยวข้องกับ SME นั้น เราให้ความสำคัญสูงสุดนะครับในเรื่องของการให้สภาพคล่อง กับ SME ผมว่าตรงนี้สำคัญมากนะครับ การให้สภาพคล่องอัดฉีดเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจนั้น มันมีค่าเทียบเท่ากับการอัดเม็ดเงินลงไป นะครับเมื่อไรก็ตามที่ SME นั้นสามารถเข้าถึงแหล่งทุนเข้าถึงสภาพคล่องได้เขาสามารถเอาไปประกอบอาชีพเขาสามารถเอาไปขยายกิจการเขาสามารถเอาไปการจ้างงานเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญในการที่จะเป็นพื้นฐานทางเศรษฐกิจนั้นคือสภาพคล่องต้องไม่ขาด แต่ปัจจุบันเราเจอปัญหาครับที่ SME เข้าไม่ถึงแหล่งทุน เพราะ SME มีความเสี่ยง แบงก์พาณิชย์ก็ไม่ต้องการปล่อย SME เลยเข้าไม่ถึงแหล่งทุนขยายกิจการไม่ได้บางที เงินที่ใช้ในการประคองธุรกิจประจำวันก็ไม่สามารถทำได้เขาก็ต้องล้มตายลงไป เพราะฉะนั้นนี่เป็นบทบาทของธนาคารรัฐครับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐซึ่งเราให้ความสำคัญมากนะครับ ในส่วนของทั้ง SME Bank ในส่วนของทั้ง Exim Bank ที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกในส่วนของออมสินธกส และที่สำคัญ วันนี้ที่มาด้วยนั่นคือเรื่องของบสยนะครับในส่วนของการค้ำประกันสินเชื่อ มีแบงก์อย่างเดียวไม่พอฮะเพราะแบงก์รับรับความเสี่ยงไม่ได้มันต้องมีกลไกมาดูดซับความเสี่ยงของ SME แล้วส่งต่อให้แบงก์กลไกนั้นคือกลไกการค้ำประกันสินเชื่อนะครับซึ่งปัจจุบันบสยกำลังทำอยู่ ได้มีโครงการ PGS สิบเอ็ด นะครับตอนนั้นรู้สึกวงเงิน ห้าหมื่น ล้าน ในการค้ำประกันสินเชื่อให้ SME ปัจจุบันจะหมดแล้วนะครับเราได้รับความนิยมสูง SME เข้ามาใช้บริการเราเยอะเพื่อที่มาค้ำประกันและไปขอสินเชื่อ กำลังจะพิจารณาในการที่จะมี PGS สิบสอง ต่อ นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูดซับความเสี่ยงให้กับพี่น้อง SME ให้เข้าสู่แหล่งทุนได้ ให้ให้ให้ได้เข้าสู่แหล่งทุนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเรื่องของมาตรการต่างๆผมเคยพูดแล้วในช่วงช่วงของไตรมาสสองไตรมาสสามนั้นจะเป็นจุดอ่อนทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับเป็นช่วง low season การท่องเที่ยวเข้ามาน้อยและเราเจอเรื่องปัจจัยภายนอกเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นการสนับสนุนและการอัดฉีดเรื่องสภาพคล่องนั้น เรากำลังจะทำนะครับและจะและจะมีอย่างมีนัยสำคัญในไตรมาสสอง ที่จะเกิดขึ้นนะครับเรื่องของสภาพคล่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Soft Loan ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการ PGS ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่ผ่านไปสู่บางอุตสาหกรรมโดยเฉพาะที่เป็นอุตสาหกรรมที่มีปัญหาและเราต้องการจะสนับสนุนนะครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ผมอยากพูดถึงนะครับซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนต่อ จี ดี พี สูง ท่านมองว่า SME เกี่ยวอะไรกับรถยนต์ มันมันมันเกี่ยวข้องกับถึงเราไหมนะครับแต่รถยนต์การผลิตรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยมี supply chain ที่กว้างนะครับลงไปถึง SME ต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องเยอะมีการจ้างงานที่เกี่ยวข้องเยอะนะครับและเป็นภาคส่วนที่มีปัญหาในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ต่างๆก็จะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีปัญหานะครับที่เราต้องสนับสนุนเพิ่มเติมอีกนั่นคือภาคของอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านเห็นว่าเราทั้งเราทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีมาตรการออกมาคู่กันนะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นเรื่องของการยกเว้นเรื่องของ LTV นะครับแล้วก็ทางของกระทรวงการคลังเป็นเรื่องของ เรื่องค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับเรื่องการจดจำนองและการการโอนต่างๆนะครับเพื่อที่จะสองให้สองมาตรการนั้นทำคู่กันกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่กระทบต่อ SME เยอะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่ มีส่วนของ supply chain ที่ยาวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่รัฐบาลกำลังจะทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะได้เห็นในไตรมาสสองไตรมาสสามนั้นคือเรื่องของการอัดฉีดเรื่องของสินเชื่อเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะทำให้เกิด domestic demand สูงนะครับเพื่อทำให้ประเทศเรามีความแข็งแกร่ง และเรื่องของการกระตุ้นภาคอุตสาหกรรม ที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจสูงนะครับ ในส่วนของ การผ่อน การผ่อนเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเรื่องของทำให้สินเชื่อนั้นสามารถลงสู่ระบบมากยิ่งขึ้นนะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเกณฑ์ที่เข้มบางทีต้องปรับลดเพื่อที่จะทำให้เราสามารถ เอาสินเชื่อลงไปสู่พี่น้องประชาชนได้นะครับอย่างเช่นเกณฑ์ responsible lending มันดีในภาวะปกติ มันดีในภาวะที่กำลังจะทะยานขึ้น แต่มันอาจจะเข้มไป สำหรับภาวะที่ ประเทศกำลังโดนปัจจัยรุมเร้าเข้ามา เราอาจจะต้องพิจารณาร่วมกันในเรื่องของการทำให้เกณฑ์ต่างๆเหล่านี้มีความ อ่อนมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้แบงก์สามารถปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นนะครับต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยที่เราจะพึงทำงานในมาตรการของภาครัฐที่จะเข้าไปสนับสนุนของของภาค SME แล้วก็ของภาคประชาชนต่อไปนะครับในส่วนของ การปรับตัว ของ SME เป็นส่วนที่สำคัญ แต่ผมไม่เชื่อว่าการปรับตัวนั้นจะปล่อยให้ภาคเอกชนทำโดยลำพังนั้น จะนำไปสู่จุดเป้าหมายที่เราต้องการ ภาครัฐต้องเข้าไปช่วยครับ ภาครัฐต้องเข้าไปช่วยในมิติของการ ใช้นโยบายทางการเงินและนโยบายทางการคลังคลังในการ drive ในการที่จะผลักให้พี่น้อง SME นั้นไปในทิศทางที่เหมาะสมเพื่อในการขับเคลื่อนที่ที่ตรงไปสู่ยุทธศาสตร์นะครับอย่างเช่น เอส เอ็ม เราต้องการการกระจายเราต้องการการส่งออกที่ กระจายความเสี่ยงมากขึ้นไปในหลายๆประเทศมากขึ้น Exim Bank ก็กำลังจะออกสินเชื่อหนึ่งนะครับซึ่งกำลังจะสนับสนุนให้ SME ใครที่จะต้องการกระจายความเสี่ยงใครต้องการที่จะส่งไปสู่ ส่งออกไปสู่ตลาดใหม่นั้น ก็จะได้รับสินเชื่อที่มีอัตราผ่อนปลนมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นก็จะเกิดแรงจูงใจในการที่จะส่งออกไปหาตลาดใหม่ๆนะครับไม่มีทุนในการออกไปหาตลาดใหม่ๆไม่มีทุนออกไปในการที่จะไปโชว์ของในตลาดใหม่ๆ Exim Bank ก็กำลังจะทำสินเชื่ออีกก้อนหนึ่งเหมือนกันในการที่จะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสนับสนุนให้เกิดการ showcase เกิดการโชว์ของเกิดการไปเดินสายนะครับ เราจำเป็นต้องลงทุนใน ยู เอส มากขึ้นในสหรัฐอเมริกามากขึ้นเพื่อเรื่องของการลดเรื่องของการเกินดุล ก็จะต้องมีเรื่องของสินเชื่อของ Exim Bank เหมือนกันนะครับในการที่จะสนับสนุนให้ใครที่อยากไปลงทุนใน ยู เอส ต่างๆเหล่านี้ก็จะได้รับ สินเชื่อที่มีอัตราผ่อนปรนมากกว่านะครับเพื่อที่จะสนับสนุนในมิติต่างๆอย่างที่เราจำเป็นต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องมือภาครัฐในการโอบอุ้ม พี่น้องภาคเอกชนพี่น้องประชาชนในเรื่องของการที่ทำให้เราสามารถรับความเสี่ยงได้นะครับก็เรียนยืนยันกับพี่น้องทุกคนเรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนพี่น้อง SME เราเจอปัจจัยภายนอก ทุกคนต้องยอมรับนะครับเป็นปัจจัยที่รัฐบาลก็มีความกังวล แต่รัฐบาลมีเครื่องมือทางการคลังที่เหลือช่องว่างพอสมควรมีช่องว่างทางการเงินเครื่องมือทางการเงินที่เหลือช่องว่างพอสมควรนะครับมาดูที่ตัวเราตัวเราค่อนข้าง เป็นพื้นฐานที่ดีในการที่จะรับปัจจัยความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าเราจะใช้ช่องว่างที่เหลืออยู่นั้นให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อเราจะสามารถผ่านสถานการณ์ที่มีปัจจัยภายนอกต่างๆนี้ไปด้วยกันขอบคุณและสวัสดีครับ